ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นวันที่เขาต้องเรียกว่าเป็นวันสถาปนากรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือวันที่ครบ 241 ปี กรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะกับท่านพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กค่ะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะและปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพิรยาครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเมษายนนะคะก็เป็นวันที่ครบ 241 ปี กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ อยากจะสอบถามอาจารย์แบบนี้ค่ะอาจารย์ว่า 241 ปีเนี่ยค่ะเขานับจากอะไรอะคะแล้วก็เริ่มต้นขึ้นเนี่ยในรัชสมัยไหนอะคะอยากจะร่วมพูดคุยในเรื่องราวนี้กับอาจารย์ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณพิรยาที่ได้ชวนพูดคุยตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งเรื่องที่ตั้งประเด็นมาตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันครบรอบ 241 ปีของกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
เมื่อวันที่ 21 เมษายนนะครับที่ผ่านมานี้เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่หยิบมาพูดคุยกันผมก็คิดว่าอยู่ในความสนใจนะครับยังอยู่ในบริบทของการพูดคุยตรงนี้ได้อย่างดีครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม
คำถามที่ถามมาเนี่ย ต้องขอเล่าง่ายๆนะครับไม่เน้นในเรื่องของปีพศอะไรต่างๆให้มันต้องท่องจำอะไรกันตรงนี้
อืม ค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆเอาเป็นว่าหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยผมใช้คำว่าพลาดพลั้งไปก็แล้วกัน
อืม
ในปีพศ 2310 นะครับ
ค่ะ
ย้อนไปนู่นเลย ที่ ละเรียกภาษากันว่ากรุงแตกครั้งที่สอง
อืม
นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่นักใช้คำว่าเป็นการพ่ายต่อข้าศึกในครั้งที่สอง
ค่ะ ค่ะ
2310 พระเจ้าตากก็ทรงกู้บ้านกู้เมืองมา
อืม
แล้วก็ย้ายมาตั้งอยู่ที่กรุงธนบุรี
ค่ะ
ซึ่งถ้านึกภาพแผนที่ตามเหนือจดใต้เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาไหลจากเหนือลงมาใต้
อืม ค่ะ
ฝั่งธนบุรีเนี่ยอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งพระนครเนี่ยคือกรุงเทพเนี่ยอยู่ฝั่งตะวันออกพระเจ้าตากหรือเราเรียกกันว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงครองราชย์อยู่15ปี
อืมค่ะ
โดยที่เอาเป็นว่าเมืองหลวงของแผ่นดินเนี้ย
ค่ะ
อยู่ที่กรุงธนบุรีแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราได้ยินกันมาตลอดก็คือคำว่าปราบดาภิเษก
ค่ะ
ก็คือวันที่6เมษายนพศ 2325
อืม
2325 ตัวเลขนี้จำง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีพิธีปราบดาภิเษกแล้วก็ย้ายเมืองหลวงจากฝั่งธนบุรีมาฝั่งตะวันออกคือฝั่งพระนคร อันเนี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของกรุงรัตนโกสินทร์
ค่ะ
ของกรุงเทพพื้นที่บริเวณตรงไหนนะครับท่านผู้ฟังอาจจะสงสัย
ค่ะ
ก็คือถ้าเอาดินสอมาวงเนี่ยนะครับก็คือบริเวณพระบรมมหาราชวังก็คือวัดพระแก้วนั่นเอง
อืม ค่ะ
ตรงนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดกำเนิดปฏิสนธิ
อืม
ของกรุงเทพโดยสมบูรณ์นี่คือวันที่ 6 เมษายน พ.ศ.
ค่ะ
2325 ลองนึกภาพดูนะครับนั้นที่มีชาวต่างชาติได้บันทึกเอาไว้นะครับโดยเฉพาะชาวดัตช์ชาวฝรั่งเศสที่ได้รับได้ฟังมาเนี่ยทั้งหมดได้บันทึกเอาไว้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้น
อืม
แล้วเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ
เวลาที่มีฤกษ์มียามอยู่ เอาเป็นว่า
อืม
6 เมษายนเนี่ยย้ายเมืองหลวงมา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย 21 เมษายนครับ
ค่ะ
ก็ถัดมา 15 วันคิดหยาบๆนะครับ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งศาลหลักเมืองขึ้นบริเวณที่ตั้งอยู่ในขณะนี้ครับตรงบริเวณสนามหลวงข้างกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ครับคือพื้นที่ตรงนั้นเมื่อ 241 ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ
ในพิธีต่างๆเหล่านี้คุณพิริยาคงได้อ่านมาบ้างแล้วนะครับว่าในพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนะครับในด้านศาสนาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการผสมผสานกันนะครับในเรื่องของศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูและก็ความเชื่อทั่วๆไปทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
ก็ออกมาเป็นเรื่องของศาลหลักเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นคนไทยนะครับในเวลานั้น
ค่ะ อืม
ด้วยคติต่างๆที่คนไทยเราเชื่อต่อกันมานะครับแล้วก็หวังเป็นที่พึ่งก็คือว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนึงก้าวแรกคือก้าวที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการตั้งเมืองหลวงคือกรุงเทพนั่นนะนี่คือก้าวแรก
อืม
ของสิ่งที่เราอยากจะหวังว่าให้เป็นชัยชนะ
ค่ะ
ให้มีความเป็นสิริมงคลสำหรับที่จะก้าวต่อไปนี่คือที่มาที่ไปครับแล้วก็เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้
อืม ค่ะ
มันคือเวลา 6:54 น.เรียนอีกครั้งนะครับวันฤกษ์ยามที่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของการวางเสาหลักเมืองกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา
อืม
6:54 น.
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันที่
ค่ะ
21 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันคือครบ 241 ปีและขณะนี้ย่างเข้าสู่
อืม
242 ปีครับ
อืมค่ะนั่นก็คือจุดกำเนิดนะคะที่ทำไมต้อง241ปีนะคะสำหรับกรุงเทพมหานครค่ะแล้วทีนี้อยากจะสอบถามอาจารย์ค่ะว่าสังเกตดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่เขาจะก่อบ้านสร้างเมืองต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีพิธีการลงเสาหรือว่าแม้กระทั่งสร้างเมืองอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะอย่างกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็มีการลงเสาหลักเมืองด้วยอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีจุดกำเนิดหรือว่ามันมีความสำคัญยังไงอะค่ะในการที่แต่ละที่เนี่ยจะต้องมีเสาหลักเมืองเป็นของตัวเองอะค่ะอาจารย์คะ
อย่างที่ผมได้เรียนคุณพิริยาไปแล้วนะครับว่าใน
ค่ะ
คติความเชื่อที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันคือการรวบรวมบูรณาการเอาในพิธีกรรมของหลายๆศาสนาเข้ามารวมกันนะครับมีพุทธ
อืมค่ะ
อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็จะเป็นเรื่องของฮินดูเรื่องพราหมณ์แล้วก็แม้กระทั่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอิทธิพลของชาวจีนความเชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้ครับคือเอาเป็นว่าสิ่งที่ดีงามของทุกฝากฝ่ายเนี่ย
ค่ะ อืม
มารวมตัวกัน ผมลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเสาหลักเมืองมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อ
นะครับย้อนไปนู่นแหละ
ค่ะ
700กว่าปีที่แล้วนะครับอันนี้
โอ้ยาวนาน
ต้องออกตัวนะครับว่าก็ได้อ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็พินิจพิเคราะห์มาก็เลยเอามาสรุปเล่าให้ฟังว่าในความเชื่อของคนในแผ่นดินเนี้ยนะครับวันนั้นนะยังไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
700กว่าปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ
การก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่กำแพงเมืองเชื่อไหมครับเรื่องของซุ้มประตูเมืองแล้วก็อาคารสถานที่ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องมีจุดนับหนึ่ง ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเสาหลักเมืองอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งวันเนี้ย
อืม ค่ะ
ปลูกบ้านก็ต้องมีเสาเอกถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยครับคือ concept หรือว่าแนวคิดเดียวกันเอาเป็นว่าในความเชื่อที่จะทำให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยจะประสบความสำเร็จเจริญงอกงามมีโชคมีชัยทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีเทวดาอารักษ์ช่วยในการปกปักรักษา ให้อยู่รอดภัยเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเชื่อตรงนี้ว่าเสาเอกหรือว่าเสาหลักเมืองเนี่ยถ้าเป็นเมืองก็คือเมืองเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราต้องการเห็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคลนะครับนี่คือที่มาที่ไปแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถ่ายทอดมาตลอดนะครับในวิถีชีวิตของคนสยามเนี่ย
อืม ค่ะ
พอมาสุโขทัยก็มาที่อยุธยาเรื่องของการสร้างวัดสร้างพระราชวังอะไรต่างๆเหล่านั้นอยุธยายิ่งใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วการก่อสร้างทุกชนิดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชวังอาคารต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีการลงเสาเอกและในเวลาเดียวกันเนี่ยครับมันก็ apply มันก็ประยุกต์มา
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นเมือง
อืม
ก็ต้องมีเสาหลักเมืองนะครับ
ค แล้วเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงว่าแต่ละความเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นการนับหนึ่งเป็นการเริ่มต้นแล้วก็การตั้งเสาหลักเมืองเนี่ยเพื่อเป็นเหมือนกับมีเทวดาคอยปกปักรักษาอาจารย์คะท่านี้คือก็ได้ยินตำนานมานะคะเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเสาแต่ละต้นเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าเหมือนกับใช้มนุษย์นะคะในการแบบไปบูชายัญอะไรต่างๆนะคะในส่วนของตำนานอินจันทร์มั่นคงนะคะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใต้เสาหลักเมืองเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างอะคะอาจารย์คะ อืม
อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับคุณพิรยาได้
<chuckles> ค่ะค่ะ
ชวนคุยตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกนะครับ
อืม
ผมก็ได้พยายามค้นหาอะไรต่างๆหลักฐานทางวิชาการอะไรทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
บอกได้เลยทั้งหมดเนี่ยมันคือคำบอกเล่า
ตำนาน
ครับมันคือตำนานที่บอกต่อกันมา
<chuckles> เป็นค่ะ อืม
คนที่บันทึกเรื่องนี้เอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวที่สุดเนี่ยเคยได้ยินชื่อไหมครับชื่อวอนฟลิตนะครับเป็นพ่อค้าชาวดัตช์
เป็นไม่ใช่ชาว อ๋อไม่ใช่คนไทยค่ะ
ครับ ไม่ใช่คนไทยครับทีนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้มาออกเสียงให้คนไทยเรียกง่ายๆก็คือวันวลิต
อ๋อ
แต่ที่ชื่อจริงๆของท่านเนี่ยนะครับเจอร์มี่ฟอนวลิต
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นชาวดัตช์
ค่ะ
เข้ามาในสมัยปลายสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนเขียนเรื่องการกระทำยุทธหัตถีของพระนเรศวรเอาไว้
อืม
เอาละครับ
ค่ะ
หนึ่งในบันทึกเนี่ยที่ชาวดัตช์คนนี้วันวลิตเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ก็คือเรื่องของสิ่งที่เขามาค้นหาความแปลก
ค่ะ อืม
พิสดารนะครับในแผ่นดิน
<chuckles> ค่ะ
อยุธยา
ค่ะ
ก็คงจะไปคุยกับผู้คนทั้งหลายนะครับ
อืม
แล้วก็มีการเล่าต่อกันมา
อืม
ว่าเวลาชาวสยามเนี่ยชาวอยุธยาจะทำอะไรที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สร้างบ้านสร้างเมืองเสาหลักเมืองเนี่ยจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับที่บอกว่าจะต้องเอาผู้หญิงท้องแก่
อืม <chuckles> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
<laughs> ไปลงไว้ในก้นหลุมแล้วจะต้องลงไปนอนหงาย
โอ้ ฟัง โหดร้ายมากเลยค่ะอืม
นะครับท้องที่ ครรภ์ที่แก่แล้วที่นอนหงายขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วจะใช้เสาเนี่ยตอกลงไป
โอ้มันดูโหดร้ายค่ะ
นี่คือคำที่บอกเล่ากันมาแล้วฟอนวลิตก็บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้
ค่ะ
และคนรุ่นหลังๆนะครับก็เอาสิ่งเหล่านี้มาเล่ากันรวมทั้งประเพณีนะครับสิ่งที่ทำในพม่าเนี่ยมีการย้ายเมืองหลวง4ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ปรากฏในพงศาวดารของพม่าเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
ว่าทุกครั้งนะครับกำแพงเมือง12จุดที่เป็นกำแพงเมืองเนี่ยจะต้องมีผู้ที่ทำหน้าที่เฝ้าเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยจิตวิญญาณโดยจะต้องเอาไปฝังไว้ในก้นหลุม
โอ้โฮ
นะครับ
ค่ะอืม
ทีนี้พอ เล่ากันไปเล่ากันมามันก็ขยายความไปนะครับนอกจากมีคนผู้ชายนะครับที่ไม่มีรอยสักผู้หญิงที่จะต้องไม่มีรอยเจาะที่หูเพื่อใส่ตุ้มหู
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงท้องนะครับ ก็จะทำให้เกิดกับว่ามีพลังในอันที่จะปกปักรักษาเมืองเฝ้าประตูเอาไว้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
พอเล่าไปเล่ามาก็ขยายวงไปถึงขนาดมีงู
อาค่ะ
นะครับ ไปอยู่ก้นหลุม
อืม
เอาละครับทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเรื่องที่
คือ ความเชื่อ
เราก็พอเข้าใจได้นะครับ
อืมค่ะ
เอาเป็นว่าคำตอบก็คือไม่มีอะไรนะครับแล้วทางฝ่ายไทยนักวิชาการก็มาค้นในตอนหลังการปฏิบัติที่ดูเหมือนกับจะโหดๆสักหน่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีจริง
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรแบบนั้น
แล้วก็แถมที่คุณพิริยาพูดมาก็คือในอินในจันในมั่นในคงเนี่ย
ค่ะ
ตามเรื่องเล่านะครับเขาบอกว่าเมื่อจะมีพิธีการลงเสาหลักนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งเสาหลักเมืองเนี่ยก็จะส่งคนออกไป
ค่ะ อืม
ตะโกนชื่อนะครับนายอิน
<chuckles>
นะครับมีใครหันมาบ้าง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าหันมาแสดงว่าชื่อนายอินจริง
อ๋อค่ะตามหา
ๆก็จะไปเอาตัวมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไม่รู้แล้วครับว่าเอาตัวไปทำอะไรแต่ก็เอาไปเลี้ยงดูไว้นายจัน
อืม
ไปตะเวนหามา
ค่ะ
ได้4คนเนี่ย ซึ่งถือว่าชื่อเป็นมงคลใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ที่จะทำหน้าที่เหมือนยามเหมือนเทพารักษ์
อืม
ในการที่จะเฝ้าประตูเมื่อได้มาครบเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีโดยที่ไม่รู้ชะตากรรมแล้วเมื่อวันที่พิธีมาถึง
ค่ะ
ทั้ง4คนเนี่ยครับก็จะถูกนำตัวไปที่หลุม
อืม
แล้วก็จะถูกย่อนลงไปในหลุมที่ก้นหลุมเลย
ค่ะ
แล้วก็ตามไปด้วยเสาที่กระแทกลำตัวลงไปอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ
ค่ะความเชื่อเรื่องเล่า
ก็เอามาเล่าต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจได้นะครับว่าในสิ่งที่สังคมไทยต้องการหลักประกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องการที่พึ่งทางใจใช่ไหมครับในอินในจันในมั่นในคงแต่ทั้งหมดเนี่ยขอเรียนนะครับว่านักวิชาการของไทยนักประวัติศาสตร์ก็ได้ตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีครับไม่ได้เกิดขึ้นครับเป็นเพียงเรื่องเล่า
อืมค่ะเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้นนะคะอาจารย์คะแล้วก็ที่พิเศษนะคะเวลาที่เราไปที่ศาลหลักเมืองเนี่ยก็จะเห็นว่าเสาหลักเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะมีถึง2เสาด้วยกันนะคะอาจารย์แล้วสรุปแล้วคืออันไหนอันจริงมีอันปลอมไหมหรือว่าเป็นยังไงอะคะอาจารย์คะ
ประวัติตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อกี้ที่ได้เรียนไปตอนต้นรายการ
ค่ะ
21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.
ค่ะ
นี่นะครับคือเสาต้นที่1ที่ในหลวงรัชกาลที่1ท่านทรงประดิษฐานตั้งไป
อืม
การเวลาผ่านมานานทีเดียวครับ
ค่ะ
เสาหลักเมืองตรงนี้ก็ผุพังไป
อ๋อ
ตามสภาพตามกาลเวลา
ค่ะ
แล้วในหลวงรัชกาลที่4ท่านได้ทรงทอดพระเนตรเห็นรับทราบเรื่องนี้ นะครับท่านก็เลยสั่งให้มีการเรียกว่าบูรณะเสาหลักเมืองอันแรก
ค่ะ ค่ะ
และทรงได้รับสั่งให้มีการจัดทำเสาหลักเมืองอีกอันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมีสภาพที่สมบูรณ์แต่การที่จะเอาเสาหลักเมืองอันแรกเนี่ยไปเรียกว่าเอาไปหรือว่าละทิ้งอะไรเนี่ยก็คงเป็นเรื่องไม่บังควรก็บูรณะขึ้นมานะครับแล้วก็เลยตั้งคู่กันเป็นสองเสาเสาที่สูงเมื่อคุณพิรยาเข้าไปในศาลหลักเมืองนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเห็นเสาที่สูงกว่านะ
อืม
อันนั้นนะคือ ของในหลวงสมัยรัชกาลที่1ส่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยครับก็คือสมัยในหลวงรัชกาลที่4ก็จะเตี้ยกว่าหน่อยครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปจึงเห็นว่ามีสองเสาวางอยู่คู่กันครับ
อืม ค่ะ อืมอ๋อค่ะเรื่องราวเป็นแบบนี้นี่เองนะคะอาจารย์ค่ะแล้วเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยมันจะต้องมีวันที่นับหนึ่งนะคะก็จะเป็นวันที่เริ่มที่จะทำสิ่งดีๆอย่างเวลาเราสร้างบ้านก็จะมีการลงเสาเอกการสร้างเมืองต่างๆแล้วแบบนี้ค่ะอาจารย์คะในตามจังหวัดต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะมีการสร้างเสาแบบนี้เป็นเสาหลักเมืองของแต่ละจังหวัดของเขาเองบ้างไหมอะคะ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่พอคุณปริยา
อืม
หัวข้อผมมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็รีบไปค้นเลยเพราะความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับว่าใครที่อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อืม
เขาก็อยากจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวถูกไหมครับคำตอบก็คือว่าใน77จังหวัดเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ยมีศาลหลักเมืองหมดเลยซึ่งอาจจะมีอายุแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าบางเมืองเนี่ยก็เป็นเมืองเก่า
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็มีบทความทางวิชาการครับที่ไปคัดแล้วก็ไปเฟ้นเอามาว่ามีศาลหลักเมืองที่สง่างามเนี่ยใน77จังหวัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่7จังหวัดครับผมเอ่ยชื่อให้ฟังได้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะเชิญค่ะ
นครศรีธรรมราชน่านบุรีรัมย์ตราดสุพรรณบุรียโสธรและก็กำแพงเพชรเนี่ยครับคือมีนักวิชาการนะครับแล้วก็ไปบันทึกลงไปในเว็บไซต์ว่าจังหวัดต่างๆเหล่านี้เราก็คงพอเข้าใจได้ว่าเป็นจังหวัดที่เก่าแก่นะครับมีอายุมานานและเขาก็ได้จัดสร้างเรียกว่าใหญ่โตโอฬารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นครศรีธรรมราชเนี่ยซึ่งเป็นเมืองพุทธที่อยู่ทางด้านใต้นะครับก็จะมีลักษณะอาคารอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่สวยงามมากจังหวัดน่านจังหวัดตราดเนี่ยออกไปในแนวเป็นซุ้มจีนเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนออกสตางค์สร้างเนี่ยตามประวัติก็คือเป็นชาวจีน
อ๋อค่ะ
ที่อพยพเข้ามาแล้วเมื่อเขาได้รอดตายจากการอพยพเข้ามาจากจีนแผ่นดินใหญ่เขาก็เลยสร้างเสาหลักเมืองขึ้นแล้วสถาปัตยกรรมต่างๆก็ออกไปในแนวของจีน
อ๋อค่ะ
สุพรรณบุรีก็เช่นกันนะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาในแนวนี้เช่นกันออกมาในแนวของสถาปัตยกรรมแบบจีน
อืม อืม
จังหวัดยโสธรเนี่ยครับ
ค่ะ
ซึ่งมีประวัติเกี่ยวกับทางด้านพิธีกรรมอะไรอยู่บางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีลวดลายเป็นมังกรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในที่เราเห็นกันในกรุงเทพเนี่ยก็เป็นแบบหนึ่ง
อืม
ที่สอดคล้องกับทางด้านสถานที่ตั้งเรื่องของท้องถิ่น
ค่ะ
แต่ถ้าศาลหลักเมืองอยู่ในจังหวัดไหนเขาก็พยายามที่จะออกแบบให้สอดคล้องไปกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นนั้นๆครับนี่ก็คือ7แห่งของศาลหลักเมืองในประเทศไทยครับ
อืม อืมค่ะมันก็สามารถที่จะบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดได้ด้วยอะนะคะค่ะอาจารย์คะแล้วในโอกาสวันสถาปนากรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะอยากจะสอบถามอาจารย์ค่ะว่าเขามีการทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไหมคะหรือว่าได้มีการบวงสรวงหรือว่าทำอะไรกันบ้างไหมอะคะในวันนี้อะค่ะ
ครับ มีครับเท่าที่ผมได้ติดตามข่าวนะครับว่า
ค่ะ
ในวันที่ 21 เมษายน 66 ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับมีพิธีบวงสรวงรวมทั้งจัดนิทรรศการเปิดให้กับประชาชนได้เข้าไปท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งหมดหลายจุดด้วยกันนะครับ
อืม
ที่เป็นลักษณะวัดวังอะไรพวกนี้
อืม
เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับเรื่องของ 241 ปีที่ตั้งกรุงเทพมามีหลายแห่งครับ
ค่ะ
ที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปชมแล้วก็จบไปแล้วนะครับรู้สึกจะประมาณ1สัปดาห์ครับ
อ๋อค่ะ อืม
มีหลายแห่งครับ
ค่ะทางกรุงเทพมหานครก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์คะต้องบอกว่าเหมือนเราได้ทราบถึงที่มาที่ไปของตัวเราเองด้วยนะคะเวลาที่เราได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับเป็นความจริงครับเพราะว่าบางทีรู้เรื่องหรือว่าได้มาพูดคุยกันเรื่องเสาหลักเมืองเรื่องอะไรพวกนี้มันทำให้เราย้อนอดีตไปได้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นภาพประกอบของบ้านเมืองเราสังคมเรา
อืม อืม
เมื่อ200กว่าปีที่แล้วเกิดอะไรยังไงขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของวัตถุอย่างเดียวนะครับเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ อืมค่ะก็นับว่าวันนี้อาจารย์ก็ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะให้กับพวกเราได้รับฟังกันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะอาจจะเป็นเรื่องใหม่อยู่แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบแล้วแต่วันนี้ก็อาจารย์ได้มาเล่ารายละเอียดนะคะเป็นค่อนข้างจะเหมือนกับลึกเลยทีเดียวที่ให้พวกเราได้รับฟังกันในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์อาจารย์มีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับในส่วนของ241ปีกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ในส่วนของศาลหลักเมืองเสาหลักเมืองไหมคะก่อนที่จะจบรายการค่ะ
ขอบคุณคุณพิริยานะครับที่ชวนคุยเรื่องนี้ผมก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเราแยกย้ายกันอยู่นะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้ตะวันออกจรดตะวันตกแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีศาลหลักเมืองเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจเพื่อสักการะแล้วก็ทุกสถานที่เลยก็จะเป็นพื้นที่ที่สวยงามตรงนี้ท่านจะอยู่จังหวัดไหนอย่างไรนะครับลองไปตรวจสอบดูนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าศาลหลักเมืองของจังหวัดของท่านที่ท่านอยู่ตรงไหน
ค่ะ
หาโอกาสเข้าไปแวะเวียนแล้วก็ศึกษาดูนะครับว่าที่มาที่ไปอะไรเป็นยังไงขอให้ภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองนะครับคนไทยเรามีประวัติที่สืบทอดกันมาช้านานแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่บรรพบุรุษเราได้ปกปักรักษาคุ้มครองกันออกมาไว้นะครับถึงพวกเรา
อืม อืม
ย้อนไปดูแล้วก็แวะไปดูท่านหน่อยบำรุงรักษากันหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อืมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะคะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณพิริยาครับแล้วสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel อาทัพ Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
วันที่ 14 พฤษภา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไทยโหวตคนไทยเราพร้อมใช้สิทธิ์เลือกคนดีเข้ามาในสภา เตรียมตัวให้พร้อมอย่าลืมบัตรประชาชน หรือหลักฐานอื่นๆของทางราชการ ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก มีบัตร 2 ประเภท แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ กากบาทลงคะแนนณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถเช็คหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart
มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา